กิจกรรม Ley Line Overflow เงินและใบอัพตัวละครคูณ 2 มาแล้วครับ 7 วันนี้เพื่อนๆอย่าพลาดกันเลย ถือว่าเตือนแล้วนะทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ
食前に甘い
ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม แป๊บๆเนี่ย patch 5.6 ก็จะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมสุดท้ายของ patch 5.6 กันครับ กับ Ley Line Overflow ครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา 7 วันนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับคูณ 2 เงินกับใบอัพตัวละคร โดยที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถดอง quest หรือว่ากิจกรรมนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น 7 วันต่อจากนี้อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าทำยังไง ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกัน กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ โดยการคูณ 2 เนี่ย เราสามารถไปลง ley line เงิน หรือว่าใบอัพตัวละครอันไหนก็ได้ของเมืองไหนก็ได้นะครับผม ลงจาก map ก็ได้หรือว่าลงจากหน้ากิจกรรมแบบนี้ ก็กดเข้าท้าทายไปที่จุดๆนั้นได้เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆกำลังหาขยะ monster ของตัวไหนอย่างนี้นะครับ แล้วก็กำลังต้องการเงินหรือว่าใบอัพตัวละครมากกว่าด้วย ซึ่งผมแนะนำครับไม่ว่ายังไงเพื่อนๆก็ควรลงนะ มันคือ 60 เรซินฟรีต่อวันครับ อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาใบอัพตัวละครเอาไว้ให้สเกิร์กกับดาเลียสักหน่อย ก็กดเข้าท้าทายไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางมายังสถานที่ที่เป็น ley line เนาะ แล้วก็ทำการกำจัดศัตรูไปเลยครับผม
低温調理、ガンのように羽ばたけ。
กำจัดศัตรูเรียบร้อยแล้วก็กดรับของรางวัลนะครับ โดยการรับของรางวัลเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ Original Resin นะ เขาจะคูณแค่ Original Resin เท่านั้นครับ ก็กดรับได้เลยครับ ทำแบบนี้ให้ครบ 3 ครั้งครับผม
落ちる。今までのやつとは違うようだ。
และนี่ก็คือครั้งที่ 2 ของผมนะครับผม ก็ลงไปเขาจะขึ้นกลางจอด้วยว่าวันนี้เนี่ยเราคูณ 2 ไปแล้วกี่ครั้งนะครับ
月のように永遠なる。
ครบทั้ง 3 เรียบร้อยครับผม พอครบแล้วนะ เรากลับไปดูที่หน้ากิจกรรมได้นะครับ ก็จะขึ้นว่าหมดแล้วสำหรับวันนี้นะครับ 7 วันต่อจากนี้อย่าลืมมาลงกันไว้ด้วยนะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือคลิปสุดท้ายของ patch 5.6 แล้วด้วย ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ของ 5.7 เป็นต้นไปแล้วนะครับ แป๊บๆก็หมดไปอีกหนึ่ง patch ครับ bye bye เอสโคเฟียร์ bye bye อีฟาเจอกันใน patch 5.7 สำหรับสเกิร์กแล้วก็ดาเลียนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 161,301 Subscriber จากทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึมาอัปเดตสั้นๆเท่านี้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.